ำหรับท่านผู้ชมที่ปลูกบอนสี แล้วบอนสีไม่โต ไม่แตกหลอด ไม่แตกหน่อ ใบเล็ก กัดสีไม่สวย ให้ทำการรื้อหัวบอนสี ล้างทำความสะอาด ตัดหัวบอนสีเป็นชิ้นๆพอเหมาะ ใบสมบูรณ์ กัดสีเข้ม นี่คือตัวอย่างที่ต้นได้ทำไว้เมื่อ สามถึงสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เช่นเดิมค่ะ ต้นก็มากับบอนสี สีแดงแดงเขียวเขียวกัดสีสดใสสวยงามมากๆเลยค่ะ ด้วยสภาวะแวดล้อมช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ซึ่งเป็นช่วงที่ปลูกต้นไม้อะไรส่วนใหญ่จะงามแทบทุกชนิดเลยค่ะ และสิ่งสำคัญที่จะทำให้การปลูกต้นไม้ทุกชนิดโตเร็ว มีระบบรากที่แข็งแรง มีใบดก ใบสวย ใบสมบูรณ์ กัดสีเข้ม สดสวย สิ่งนั้นก็คือดินปลูกค่ะ และนี่คือตัวอย่างดินปลูกบอนสีที่ทำให้บอนสีโตช้า ใบเล็ก ใบไม่สวย กัดสีไม่เข้ม เมื่อมีการรดน้ำ น้ำจะขังอยู่ในกระถาง น้ำไม่ไหลออกจากก้นกระถาง วิธีการแก้ไขนั่นก็คือ ต้องทำการเปลี่ยนดินอย่างเร่งด่วน ก่อนที่บอนสีจะหัวเน่าจนถึงหัวฝ่อแล้วตายในที่สุดค่ะ สาเหตุเกิดมาจากมีการปลูกบอนสีมาเป็นระยะเวลานาน ทำให้ดินเสื่อมหมดสภาพ แบบนี้อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ต้องรีบทำการเปลี่ยนดิน ดินสูตรที่ต้นจะแชร์ต่อไปนี้ เป็นดินปลูกที่ทำได้ง่ายๆ ใช้ได้กับต้นไม้ทุกชนิด เดี๋ยวเราไปรับชมส่วนผสมของดิน ประสิทธิภาพของดิน และรายละเอียดทั้งหมดพร้อมกันเลยค่ะ ส่วนผสมดินปลูกในวันนี้ หนึ่ง ดินหมักใบก้ามปู สองส่วนค่ะ มาถึงส่วนผสมที่สอง นั่นก็คือน้ำกาแฟค่ะ ปริมาณที่ใช้น้ำกาแฟครึ่งแก้ว อัตราส่วนในการชงต้นใช้กาแฟ สอง ช้อนชา แล้วก็ใส่น้ำร้อนลงไปครึ่งแก้วค่ะ ในกาแฟจะมีสารอาหารและแร่ธาตุที่พืชต้องการเป็นอย่างมาก จะมีธาตุไนโตรเจน ธาตุฟอสฟอรัส ธาตุโพแทสเซียม ธาตุแมกนีเซียม และธาตุแคลเซียมค่ะ เมื่อทำการคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันดีแล้ว ให้ทำการรื้อกระถางสำหรับบอนสีที่ต้องการเปลี่ยนดินปลูกใหม่ค่ะ วันนี้ต้นจะทำการเปลี่ยนดินปลูกใหม่ให้กับน้องบอนสีมากกว่าหนึ่งกระถาง แต่ขออนุญาตไม่ตัดคลิปช่วงที่ทำการรื้อกระถางและปลูกบอนสีใหม่ เพราะเกรงว่าคลิปจะยาวเกินไป รื้อกระถางบอนสีเสร็จแล้วให้นำหัวบอนสีทุกกระถางไปล้างทำความสะอาด ตัดส่วนที่เน่าออก ทาปูนแดงก่อนนำมาปลูกใหม่ค่ะ เมื่อทุกอย่างพร้อมแล้วเรามาเริ่มเปลี่ยนดินและปลูกบอนสีกันใหม่ได้เลยค่ะ ใช้กาบมะพร้าวแช่น้ำทิ้งไว้หนึ่งคืนล้างออกด้วยน้ำสะอาดก่อนนำมาใช้รองที่ก้นกระถางค่ะ เติมดินที่เตรียมไว้ลงไปที่ก้นกระถางเล็กน้อย เติมปุ๋ยละลายช้าลงไปที่ก้นกระถางเล็กน้อยเช่นกันค่ะ เสร็จแล้วให้เติมสตาร์เคิลจีลงไปเพื่อฆ่าเชื้อโรคในดินค่ะ จากนั้นให้เติมดินที่เตรียมไว้ลงไปที่ก้นกระถางเพื่อไม่ให้รากสัมผัสกับปุ๋ยโดยตรงค่ะ แล้วนำน้องบอนสีลงปลูกในดินปลูกใหม่ได้เลยค่ะ จะเห็นว่าวิธีการแก้ไขดินเสื่อมสภาพเป็นการแก้ไขแบบง่ายๆ โดยการเปลี่ยนดินใหม่นั่นเองค่ะ มาถึงขั้นตอนสุดท้ายสำหรับการปลูกบอนสีนั่นก็คือ ให้นำกระถางปลูกใหม่ลงไปแช่ในน้ำทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ประโยชน์เพื่อให้ดินตรงกลางกระถางอุ้มน้ำค่ะ ดังที่ต้นได้กล่าวมาแล้วว่าวันนี้ต้นมีการเปลี่ยนดินใหม่มากกว่าหนึ่งกระถาง ซึ่งบอนสีเจ้าสาวกระถางนี้ต้นก็ได้ทำการเปลี่ยนดินใหม่เช่นกันค่ะ ขอเพิ่มเติมสำหรับบอนสีที่ทิ้งใบและพักหัวอย่าปล่อยไว้ในดินนะคะ ให้ทำการรื้อหัวออกมา ล้างทำความสะอาด แล้วตัดเป็นชิ้นๆพอเหมาะ ให้ทำการปลูกลงไปในดินปลูกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้นำแก้วสีใสมาวางครอบหัวบอนสี เพื่อไม่ให้น้ำสัมผัสกับหัวบอนสีโดยตรง จะทำให้หัวบอนสีไม่เน่า และจะช่วยให้หัวบอนสีงอกได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ และนี่คือตัวอย่างที่ต้นได้ทำไว้เมื่อ สามถึงสี่ อาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะ สำหรับหัวบอนสีที่งอกแล้วไม่ต้องครอบด้วยแก้วสีใสค่ะ วิธีนี้ใช้กับบอนสีที่ไม่โต ไม่แตกหลอดไม่แตกหน่อได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ลองทำดูนะคะ ดังที่ได้กล่าวมาแล้ว การปลูกบอนสีและต้นไม้จะโตมีระบบรากที่แข็งแรง ใบสวย ใบสมบูรณ์ กัดสีเข้มสด ต้องมีดินปลูกที่ดี ดังนั้นอย่าปล่อยให้ดินเสื่อมสภาพ บอนสีของท่านผู้ชมอาจจะตายได้ โดยที่เราไม่ทราบสาเหตุ แต่แท้ที่จริงแล้วเกิดจากสาเหตุ ดินปลูกเสื่อมสภาพนั่นเองค่ะ ส่วนผสมของดินปลูกที่ต้นได้แชร์ไป ก็เป็นส่วนผสมที่หาได้ง่ายๆ แต่ก็มีแร่ธาตุและสารอาหารที่พืชต้องการอย่างครบถ้วนเลยค่ะ และสำหรับท่านผู้ชมที่ปลูกบอนสี แล้วบอนสีไม่โต ไม่แตกหลอด ไม่แตกหน่อ ใบเล็ก กัดสีไม่สวย ให้ทำการรื้อหัวบอนสี ล้างทำความสะอาด ตัดหัวบอนสีเป็นชิ้นๆพอเหมาะ ปลูกลงไปในดินปลูก ครอบด้วยแก้วสีใส ทำแบบตัวอย่างในคลิป รับรองเลยค่ะ ว่าหัวบอนสีของท่านจะแตกใหม่อย่างรวดเร็ว แถมยังได้จำนวนต้นบอนสีมากกว่าเดิมเป็นสิบเท่าเลยค่ะ ต้นได้ทำการทดลองมาแล้ว ลองทำดูนะคะ รายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้ ต้นหวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับท่านที่มีใจรักในการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้นไอที Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้นไอที Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถาม คอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้นไอที Channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ